ก็พากันตั้งอกตั้งใจ เรามาชุมนุมกัน ในศาลาการประเรียนนี้ ก็มุ่งหมายก็เพื่อที่จะ มาทำความสงบกายสงบใจ ไม่ได้มุ่งอย่างอื่น เมื่อความมุ่งหมายมีอย่างนี้ก็ ทำใจของตนลงไป ในขณะนี้แหละ อย่าไปอ้างว่า เมื่อไปถึงกุฏิแล้วจึงค่อย นั่งภาวนา จึงสำรวมจิตอย่างนี้ไม่ถูก เราถือเอาปัจจุบันเป็นที่ตั้ง เราอยู่ที่นี้เราก็ภาวนาอยู่ตรงนี้ กำหนดใจให้แน่วแน่ลงไป เพราะว่าใจที่ไม่ ได้ฝึกนี่นะมันสงบลงไม่ได้ มันย่อมยึด เรื่องใดเรื่องหนึ่งเป็นอารมณ์ แล้วก็คิดปรุงแต่งเรื่อยเปื่อยไปอย่างนั้นแหละ จิตที่ไม่ได้ฝึกให้สงบนะ ดังนั้นเนี่ยเราจึงมีการฝึกกัน พยายามข่มจิตเอาสะกดจิตไว้ หายใจเข้าก็สะกดจิตไว้อย่าให้มันคิด หายใจออกก็สะกดไว้อย่าให้มันคิด อันนี้เรียกว่าพูดกันอย่างรวบรัดตัดตอน เรา ฝึกตัวเองหมายความว่าอย่างนั้นแหละ ตัวเองฝึกตัวเอง ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาไม่ค่อยได้คิดว่าจะฝึกตน ไม่คิดว่าจะทำจิตให้สงบ มีแต่ปล่อยจิตให้ไหลไปตามกระแสของโลก นี่ส่วนมากเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นผู้ใดมารู้ตัวแล้ว ว่าการปล่อยจิตให้ไหลไปตามกระแสของโลกนั่นนะ มันพ้นจากทุกข์ไปไม่ได้ มันเกาะมันคล้องอยู่ในโลกนี้แล้วมันก็เป็นทุกข์อย่าง เช่นที่เราเกิดมาในปัจจุบันนี่แหละ มีรูปมีกายอันนี้มาแล้วก็ต้องมาทนุถนอมมา ดูแลรักษากันอยู่อย่างนี้ ประคบประหงมกันอยู่อย่างนี้ เพราะร่างกายเนี่ย มันเนื่องอยู่ด้วยอาหาร ถ้าไม่มีอาหารหล่อเลี้ยงแล้ว มันก็ชำรุดทรุดโทรมไปเท่านั้นเองนะ ตั้งอยู่ไม่ได้เลย ดังนั้นนะจึงต้องหาเลี้ยงมันอยู่เนี่ย นี่เราดูเอาในปัจจุบันนี่นะ เนี่ยความคล่องอยู่ในโลกมันเป็นอย่างนี้แหละอย่างนี้ ก็ดูเอาในปัจจุบันนี้เลย ในอดีตที่ล่วงมาแล้วก็เป็นอย่างนี้แหละ จิตมันก็คล้องอยู่อย่างนี้ ก็เป็นทุกข์อย่างนี้เหมือนกับปัจจุบันนี้เอง ในอดีตที่ล่วงมาแล้วก็ดี ถ้าหากว่าปล่อยจิตให้มันคล้องอยู่นี้ ต่อไปอนาคตเบื้องหน้าก็จะเป็นอย่างอยู่ปัจจุบันนี้แหละ เป็นทุกข์ทนได้ยากลำบาก ไอ้คนที่มีกิเลสตัณหาย้อมจิต ให้หนาแน่นเข้าแล้ว มันไม่รู้สึกเป็นทุกข์เท่าไรหรอก มีแต่ความรื่นเริงบันเทิงอยู่ในใจ มองไม่เห็นทุกข์ เมื่อกิเลสตัณหามันย้อมจิตนะ นั่นแหละมันมองไม่เห็นทุกข์เลย ผู้ที่มองเห็นทุกข์ได้นั่น ก็เพราะเพิกตัณหาอวิชชาออกไป เมื่ออวิชชาตัณหามันเพิกออกไป ใจสงบใจผ่องใสขึ้นมานี่ อะไรมา กระทบน้อยหนึ่งก็รู้สึกได้ เมื่อใจมันสงบผ่องใสอยู่นะ มันเป็นอย่างนั้นมันต่างกันนะ ถ้าใจถูกกิเลสเคลือบ แฝงอยู่ หุ้มห่ออยู่ อย่างนี้นี่ อารมณ์ต่างๆกระทบกระทั่งไปมันไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่หรอก มันแฝงอยู่ด้วยความอยากความปรารถนา มันไม่ค่อยเห็นว่าเป็นทุกข์เป็นโทษอะไร เพราะมันมุ่งอะไรสิ่งที่ตนชอบใจนั้นเป็นอารมณ์ เมื่อได้สิ่งที่ตนชอบใจมาแล้วถือว่าเป็นความสุขสบายดี นี่ ที่เมื่อยังไม่ได้สิ่งที่ตนชอบใจ มันก็เป็นทุกข์กระวนกระวายคิดแสวงหา อยู่อย่างนั้นแหละ การแสวงหาไม่ใช่ว่ามันเป็นสุขเมื่อไหร่ เป็นทุกข์ อย่างร้ายกาจ เพราะว่าเสี่ยงภัยอันตราย บางคนก็เลยถูกฆ่าตายซะก็มี ก็เพราะความอยากได้ทรัพย์สินเงินทองภายนอกนั่นแหละ เป็นมูลเหตุ เดี๋ยวไปกระทบกระทั่งกับผู้อื่นเข้า เขาวางแผนสังหารเสีย นี่ไอ้เรื่องความอยากได้ ทรัพย์ยศศักดิ์อะไรในโลกสันนิบาตอันนี้ มันเต็มไปด้วยภัยอันตรายอย่างว่า พระพุทธเจ้าก็ดีพระอรหันต์ทั้งหลาย ท่านก็พิจารณาเห็นอย่างนี้แหละ จึงได้ละความอยากความปรารถนาในโลกนี้ลง เมื่อความอยากมัน น้อยเบาบางออกไปจากจิตใจ นี่ได้เท่าไรใจมันก็สงบเข้าไปเท่านั้นแหละ ใจมันก็เยือกเย็นสบายไปเคยร้อนระอุมาแต่ก่อน ก็ค่อยผ่อนหนักเป็นเบาไปเรื่อยๆไป ข้อนี้ผู้ปฏิบัติจะต้องรู้เองเห็นเอง คนอื่นรู้ให้ไม่ได้ดอก ดังนั้นให้พากัน เพ่งพินิจพิสูจน์ดูตัวเองให้รู้ เมื่อตนเองละความอยากความปรารถนานั้นลงไป แล้วอย่างนี้มันเป็นสุขสบายแค่ไหนเพียงไร อันนี้มันก็เป็นหน้าที่ของผู้ปฏิบัติจะรู้เองขึ้นมา ว่าเมื่อความอยากระงับไปแล้วความสุขความสบายใจมันเป็นยังไง มันรู้เองขึ้นมาแบบนี้ มันเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าผู้ที่ระงับความอยากไม่ได้ มันก็ไม่ได้ความเบิกบานใจ เพราะว่าคิดอยากได้ เมื่อคิดอยากได้แล้วไปแสวงหาบางทีมันก็ไม่ได้ตามประสงค์ซ้ำเลย ก็ยิ่งหนักใจใหญ่แบบนี้ ในโลกสันนิบาตอันนี้มันยุ่งเหยิงอยู่เนี่ย ท่านผู้มีปัญญาทั้งหลาย ท่านรู้ว่าโลกนี้มันเต็มไปด้วยความวุ่นวายความยุ่งเหยิง ต่างๆอันนี้ ท่านก็ไม่ยึดไม่ถือปล่อยวางมัน ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็พยายามปล่อยพยายามวางไปเรื่อยๆ เมื่อจิตมันวางไปได้เท่าไหร่มันก็เบาใจไปเท่านั้น ไม่หนักไม่น่วงอย่างนี้แหละ ถ้ามันวางได้หมดจริงๆ ไอ้ความปรารถนาในใจทั้งหมดมันก็ดับไปหมดเลย ก็มีแต่จิตล้วนๆจิตดวงเดียวเท่านั้นไม่มี ตัณหาอะไรแทรกอยู่ภายในนั้นเลย อย่างนี้ให้พากันสันนิษฐานดูให้ดี การภาวนา ความมุ่งหวังก็เพื่อที่จะ ให้กำหนดรู้เท่าทุกข์ตามเป็นจริง แล้วก็เพื่อที่จะกำหนดละสมุทัยอันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ซ้ำๆซากๆไม่รู้จบรู้สิ้นนั่นแหละ ภาวนา ก็เพื่อที่ จะได้เห็นโทษแห่งความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้า ว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขา เมื่อมันเห็นโทษแห่งความยึดถือนั้นว่าเป็นทุกข์ทนได้ยากลำบาก เช่นนี้มันก็จะเบื่อหน่ายไม่ยึดไม่ถือ ค่อยคลายความยึดถือไปทีละน้อยละน้อยไป ที่นั่นแหละมันก็เห็นด้วยตนเองแหละบัดนี้ผลที่ เกิดจาก ไอ้ความคลายเสียซึ่งอุปทานความยึดมั่นถือมั่นเนี่ย ผลมันจะปรากฏในปัจจุบันนี้ให้เห็นเลย คือความสุขความสงบความเย็นใจ นั่นแหละคือผลแห่งการละอุปาทาน ความยึดมั่นถือมั่น ให้คิดดูให้ดี ถ้าพูดกันอย่างนี้ ผู้เพ่งพิจารณาดูแล้วมันก็ไม่เห็นตัวเห็นตนอะไร ไม่ทราบจะไปให้ละได้ยังไง เอาไม่เห็นยังไงรูปร่างกายอันนี้ ตาหนังเราก็ยังมองเห็นอยู่นั่นนี้ มันชำรุดทรุดโทรมอะไรก็รู้อยู่นี่ ทำไมจึงจะว่าไม่รู้ไม่เห็น ส่วนนามธรรมนั้น เราก็รู้ได้โดยการสัมผัสนี้ระหว่างกายกับจิตสัมผัสกัน มันก็เกิดสุขเวทนาบ้างทุกขเวทนาบ้าง เกิดอุเบกขาเวทนาบ้าง ตลอดถึงเวทนาห้า โสมนัสสเวทนาโทมนัสสเวทนา นี่ ความยินดียิ่ง ความเสียใจยิ่งเรียกว่าความยินดีมากความเสียใจมาก นี่นะ รวมกันเข้าเรียกว่าเวทนาห้า ไอ้เวทนาเหล่านี้ก็เกิดจากสัมผัส ดังนั้นเมื่อเรามาเพ่งดูลมหายใจเข้าหายใจออกกับระหว่างกับจิตเนี่ย เราก็รู้ได้เลยว่า อันเวทนาต่างๆนี้มันเกิดจากผัสสะคือความถูกต้อง แท้ๆว่างั้น ไม่มีใครมาสร้างให้ใครหรอก แต่พอจิตกับกายมาสัมผัสกันเข้าแล้ว มันก็เกิดเป็นเวทนาขึ้น ถ้าร่างกายเป็นปกติดี ไอ้ความรู้สึกสัมผัสกับร่างกายของจิตนี่มันก็ เฉยๆมันก็ไม่ยินดีไม่ยินร้ายกับร่างกายอันนี้ อันนี้ท่านก็เรียกว่า จิตเสวยอารมณ์มันเป็นกลางไม่ดีไม่ชั่วไม่สุขไม่ทุกข์ ท่านเรียกว่าทางมัชฌิมา ปฏิปทาข้อปฏิบัติสายกลาง อย่างนั้น เพราะฉะนั้นแหละ ให้พึ่งพากัน ตั้งสติสัมปชัญญะ สำรวมจิตใจของตนเข้าไป มันไม่เหลือวิสัยหรอกว่าแต่ใจเราชอบก็แล้วกัน ถ้าใจไม่ชอบแล้วก็อย่างว่านะ แม้จะมีผู้แนะนำยังไงมันก็ไม่เอาอ่ะ เพราะมันไม่ชอบนี่ เป็นอย่างนั้น ที่มันไม่ชอบก็เพราะมันมองไม่เห็น มองไม่เห็น หนทางออกจากทุกข์ อันผู้ที่ชอบนั้นเพราะมองเห็น เป็นลางๆไปแล้ว อย่างมองเห็นว่าอ้าว ถ้าเรามาภาคเพียรพยายามละความอยากในหัวใจนี่ ให้มันน้อยเบาบางไปเท่าไหร่ ความทุกข์ใจมันก็น้อยลงไปเท่านั้น ความสุขใจมันก็มากขึ้น เมื่อมันมองเห็นทางอย่างนี้ช่องทางนี้แล้วมันก็ขยันแหละคนเรา อยากมีความสุขยิ่งๆขึ้นไปนี่ ก็ไม่อยากได้อะไร ถ้ามันเผลออยากได้มารู้ตัวแล้วก็รีบกำหนดใจละมันเลย ไม่ยึดถือเอาไว้เลยความอยากต่างๆเวลานี้มันเวลาที่เราไม่ควรจะอยากได้อะไร เป็นเวลาที่เราจะต้องกำหนดใจ รู้เท่าทุกสิ่งทุกอย่าง และกำหนดใจให้สงบนิ่งอยู่ ไม่ใช่เวลาที่เราจะไปรู้โน้นรู้นี้อะไร นี่ก็เตือนตนเขาอย่างนี้แหละ บางคนน่ะ ภาวนาไปแล้ว ใจไม่สงบก็เดือดร้อน เอ๊ะเรานี่มันมีวาสนาน้อยหรือว่าไง ภาวนามานี่จิตไม่เคยสงบเลยเพราะว่า ไอ้จะว่าบุญวาสนาน้อยก็ใช่ แต่เมื่อเรารู้ว่ามันน้อยนั้นเราไม่ทำเพิ่มเติมมันก็น้อยอยู่นั่นเลยไป มันจะหาความสุขให้ยิ่งไปกว่านั้นก็ไม่ได้อีกแล้วนี่ มันก็ต้องเตือนตนอย่างนี้ เมื่อเรารู้ว่าเรามีบุญน้อยเราก็เร่งทำความดีให้มากขึ้น สั่งสมบุญให้มากขึ้นไปโดยลำดับไป สุดแล้วแต่เรามองเห็นว่าทำยังไงจะเป็นบุญกุศลเราก็ทำ เราพอทำได้ไม่เหลือบากกว่าแรงอย่างนี้เราก็ทำ นี่ โดยเฉพาะอภัยทาน เราให้อภัยแก่คนทั่วๆไปที่เป็นศัตรูกับตน ที่คิดจองล้างจองผลาญตนอย่างนี้นะ ไอ้ตนไม่พยาบาทตอบ อโหสิกรรมให้ไปเลยอย่าให้มีเวรต่อกันและกันเลยอย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อย่างนี้เราเจริญเมตตา แผ่ไมตรีจิต ให้อภัยแก่ศัตรูเรื่อยไป ท่านทำในใจอย่างนี้แล้ว กรรมเวรเหล่านั้นมันก็ย่อมดับลง ความคิดอาฆาตพยาบาทจองเวรของ บุคคลที่ตรงกันข้ามกับตนนั้นมันก็ค่อยเย็นลง เพราะว่าอานุภาพแห่งเมตตาธรรม มันก็ไปดลบันดาลให้ผู้นั้นเนี่ยใจอ่อนลง เพราะว่าการเจริญเมตตา เฉพาะเจาะจงแก่บุคคล โดยตรงเลยนี่มันมีกำลังมากเรื่องมันนะ ถ้าเราแผ่เมตตาทั่วไปไม่จำกัดบุคคลอย่างนี้ กำลังบุญนะมันไม่มากพอมันก็กระจายไปทั่ว มันก็มีกำลังอ่อน ไม่สามารถที่จะไปกระตุ้นใจของผู้อื่น ผู้ที่วายชนไปสู่โลกหน้านั้นให้รู้สึก ตัวได้ ให้รู้ว่า เอ๊ะมีผู้อุทิศส่วนกุศลมาให้เรา กำมั่งนี่อย่างนี้นะมันรู้ไม่ได้เลย เพราะว่ากำลังบุญมันน้อย ผู้อุทิศก็อุทิศทั่วไปเลยอย่างนี้นะ แต่ถ้าผู้ทำบุญมากๆผู้มีบุญมากๆอุทิศไปอย่างว่านี่ไม่มี ขอบเขตไม่มีประมาณอย่างนี้ มันก็พอไปได้ เพราะบุญเขาหลาย เขาเฉลี่ยไปให้แก่บุคคล ผู้ที่ควรจะได้รับอนุโมทนาส่วนบุญกุศลนั้น เขาก็ได้รับจริง อย่างนี้ เพราะฉะนั้น เราอย่าไว้ใจคนอื่นเลย ว่าเราตายแล้วเขาจะทำบุญหาอย่างนี้นะ ไม่ควรคิดอย่างนั้น เผื่อว่าเขาไม่ทำให้ล่ะ เราก็ยากเราก็ลำบากที่แบบนี้นะ เราจะไปไว้ใจคนได้ยังไงอ่ะ แต่ใจตัวเองก็ยังห้ามไม่ได้อยู่แล้ว ดังนั้นอย่าไปไว้ใจคนมันจะจนใจเองมันว่า เราทำเอาเสียแต่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย ทำเอาให้เต็มความสามารถเนี่ย เรามีช่องทางไหนที่จะ ก่อให้เกิดบุญเกิดกุศลเราก็ทำเอาแหละ มันเป็นงั้น เมื่อเราทำถูกทางแล้วกุศลมันก็เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป นี่ หมายความว่าชีวิตของคนเรานี่จะมีความสุข มากน้อยเพียงใดขึ้นอยู่กับบุญกุศลโดยตรง ไอ้บุญกุศล ที่เป็นหนทางไปสู่ โลกุตระธรรมอย่างนี้มันก็มี บุญกุศลที่ นำจิตวิญญาณนี้ให้ไปเกิดสวรรค์ชั้นฟ้า ก็มี บุญกุศลที่นำดวงจิตวิญญาณนี้ให้เกิดเป็นคนอีกก็มี มันแล้วแต่ใคร สร้างบุญมากน้อยเพียงใด บุญมันก็แต่งให้ตามกำลังของบุญที่ผู้นั้นทำนั่นแหละ เพราะฉะนั้น ไอ้บางคนไปเห็น เขามีบุญเขารวยเงินรวยทอง ก็หาว่าเขานั่นฉ้อโกงอะไรต่ออะไร เอาสมบัติของผู้อื่นมาเป็นของตนเนี่ย เดาเอาทั้งที่ตนก็ไม่เห็นว่าเขาฉ้อโกงอะไร เห็นเขามีเงินแล้วนึกว่าเขาฉ้อโกงทั้งนั้นเลย นั่นเรียกว่าความอิจฉาริษยา มันก็เป็นกิเลสอันหนึ่ง ในอุปกิเลส16นั่นน่ะ ดังนั้นเราจึงไม่ควรที่ไปอิจฉาริษยาคนอื่นเขา เขาทำดีเขาร่ำรวยเขามั่งมีเราก็อนุโมทนาสาธุด้วย เช่นนี้มันก็ไม่มีกรรมไม่มีเวรอะไร มันเป็นอย่างนั้น นี่แหละให้พึงพากันเข้าใจ การปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานี่สรุปใจความแล้ว ก็เพื่อที่จะมา ชำระใจที่เศร้าหมองนี่แหละให้ผ่องใส คันถ้าใจเศร้าหมองขุ่นมัวแล้วเป็นทุกข์เรื่องมันนะ ถ้าใจผ่องใสสะอาดแล้วเป็นสุขสบายดี ดังนั้นนะทุกคนขอให้พยายาม ทำใจของตนให้สะอาดให้ผ่องใส อยู่ด้วยกุศลธรรมต่างๆดังแสดงมาขอจบลงเพียงเท่านี้